ต่อมานี่ก็คือปลัดคนใหม่ ปลัดนี่เพิ่นกะซื่อหยังกะฮึ
ปลัดธนู โอ้ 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 ธนู ธนู
ปลัดธนูเอ้ย เจ้าจะแม่นซื่อของซื่องาม ธนูนี่ก็คือหัวแหลมๆ เจ้าคือสิหัวแหลมคือธนู ยิงขึ้นฟ้าพันขึ้นไกลอีหลีคักขนาด โอ้ โอ้ โอ้ย นา ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี นา อันว่าขวัญเอ้ยขวัญ ขวัญอยู่ไส
ไม่รู้
บ่ฮู้ก็สิตอบ หาสิแตกอีหยังบักปอบทางมึง โอ้ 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 โอ้ย นา ให้เจ้ามาพัฒนา